สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้ย้าย หญ้าเนเปียมานะครับ เนเปียพันธุ์พันธุ์สูง หลังจากได้พันธุ์มาจากพุ่นละครับ อยู่ทางสารคาม นะครับบัดนี้ผมก็เลยเอาเอาลำมันมาแล้วมาตัด มาตัดมาเสียบนะครับ ปลูกไว้ในเข่งแล้วก็เลยย้ายมาอีกหม่องนึงนะครับ มาเบิ่งว่า มันใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับสำหรับหญ้าเนเปียครับ ครับนี่คือหญ้าเนเปียนะครับย้ายมาแล้วนะครับย้ายมาจากเข่งครับ นี่ครับ เด้อพี่น้องเด้อ เอามามุมนี่แหละครับ นี่ครับบัดนี้ กำลังงามพี่น้อง กำลังแตกครับ ใหญ่เติบแล้วครับพี่น้องครับ หญ้าเนเปีย ย้ายมามุมนี้เลยนะครับ เอาไว้ถ้าเพื่อได้เลี้ยงงัวพี่น้อง <laughs> ใหญ่ไว้ครับใหญ่ไว้ เอามาพักไว้นะครับ เพื่อเอาให้พี่น้องเพิ่น เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ผมก็ย้ายออกมาจากนี่ครับ อี ย้ายออกมาจากเข่ง มันเบียดต้นนะ เนี่ย มันเบียดต้นอะโวคาโด นี่ครับ แล้วก็มันหก อะโวคาโดกำลังงามครับพี่น้องครับ นี่เอาละครับ แล้วพื้นที่มันนี้ว่างนะครับ ว่างอะไรเฮ็ดจังไร ดีก็ให้มันว่างซื่อๆ พี่น้องครับ พอกลับมาหว่าน ผักกาดหิน นี่ ผักกาดหินผักกาดหินคันบ่ว่างอ่าคันบ่ว่านกะสิ มันกะสิเบิดสภาพเนาะครับเนาะ อ่าพี่น้องมาหว่านผักกาดกันเท่าบัดนี้ ก็ได้กินกับป่น หว่านเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่หว่านที่หลายหรอกครับ มันเบียดกันโพด อืม ครั้งที่แล้วก็แน่นเปี้ย พอได้กินกับป่นเนาะพี่น้อง เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ ยังเหลืออยู่พี่น้องหนึ่งซองนี่หลายๆเติบเด้ ว่าหันคือสิเป็นเครื่องซอง มันนี่สิพาเบิง ผมสิพาเบิงเอ่อ ผักกาดหินที่ว่านไว้ครั้งที่แล้วนะครับ เอาแบบละเอียด ครับพาพี่น้องส้มผักกาดหินที่ว่านไว้นะครับ เอาแบบละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับกำลัง กำลังสิได้กินนะครับ อืม อันนี้เข่งแรก อ่าเอิ้นว่า กระถางแรก เบิ่งกระถางสองครับอันนี้ผักสะแงะตรงนี้ ท้ายอันเก่านี่แหละพี่น้องแต่ว่าอ่า ผักมันใหญ่ขึ้นบ่คือเก่า อืม กำลังงามพี่น้องครับ กำลังสิพอกิน อันนี้บักพริกยักษ์ <laughs> จักสิยักษ์จักสิงี้ ครับกระถางที่สาม อันนี้ลกไปกินกับป่นแล้วครับนี่ย้อนออกมันหลายโพด ที่สี่โอ้ยกินท่านบอลเลยพี่น้องเอ้ย เห็นไหม ที่ห้า ตัวนี้บ่งามบันไดครับมันเบียด ห้าหกกระถางผมเรียกพี่น้องนี่ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนี่สูงเลยนี่ นี่ครับ กระปนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วที่บ้านไว้มีอีกอยู่ครับหลังบ้านนะครับ ไปเบิ่งอันอยู่หลังบ้านดีกว่าครับ มองนี้ก็มีอีก นี่ กำลังสีใหญ่นะครับ ผักกาดหิน กินกระป่น อันนี้ก็บอกพริกย้ายมามันบ่ถูกแดด มันอยู่ใต้ห่มบักฮุ่งแล้วมันสิตายแหละครับ มันบ่ได้แดดเนาะบักพริกก็มักแดด นี่ย้ายมาปีเบิดแล้วครับ นี่กำลังงามนี่บักพริกมันได้แดดหน่อยนี่ กับต้นฝรั่ง ครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งกระถางนะครับ อันนี้ใส่เข่งเลยนะครับ เข่งไง แน่นเปี้ย พอกินแล้วดิพี่น้อง ผักกาดหิน กินเบิดบ่น้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นสมซะเป็นหยังไงฮะให้มันใหญ่ก่อนเนาะ สมขั้นสมผักกาดหินก็แซ่บเพื่อนเด้ครับ นะครับ อันนี้อัปเดตผักกาดหินนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ พ้อกันใหม่ คลิปหน้าครับ เล็กน้อยๆคลิปสั้นๆจ้า ขอบคุณครับ